นี่นะครับอัดหินเข้าใต้หมอน เจ้าหน้าที่กำลังปรับนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวบูทนะครับเพื่อให้ยกรางนะครับเพื่อจะได้ อัดหินใต้หมอนคอนกรีตได้นะครับ บริเวณย่านโค้งบ้านโป่งนะครับจะทำการอัดหิน เข้าใต้หมอนคอนกรีตนะครับ ตอนนี้กำลังปรับบูทนะครับที่ทำหน้าที่สำหรับยกรางนะครับ เนี่ยยกรางได้แล้วฮะ ตอนนี้ปรับได้ระดับแล้วนะครับกำลังเลื่อนตำแหน่งนะครับเพื่อจะไปทำงานนะครับบริเวณจุดตัดด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับอัดหินเข้าใต้หมอนแล้วนะครับ บูท2ตัวทำหน้าที่ยกรางนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีบูท2ตัวฝั่งนี้ก็จะมีบูท2ตัวนะครับ ทำหน้าที่ยกรางให้ได้ระดับก่อนนะครับแล้วก็อัดหินลงใต้หมอน บริเวณย่านจุดตัดนะครับ สถานีบ้านโป่งนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ